สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลักโดยการหารสั้นค่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 34 เลยค่ะ หน้า 34 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พิจารณา 708 หาร 5 โดยการหารสั้นค่ะ นักเรียนดูค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เขียนเครื่องหมายหารสั้นนะคะ แล้วก็ตั้งด้วย 708 ค่ะ หาร 5 นะคะ 5 คือตัวตั้ง 5 คือตัวหารนะคะ 708 คือตัวตั้งนะคะ อันดับแรกค่ะ หารในหลักร้อยใช่ไหมคะ ดูสูตรคูณแม่อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แม่ 5 นั่นเองนะคะ ก็หาว่า 5 เนี่ยคูณกับจำนวนใดแล้วได้เท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือ 7 ใช่ไหมคะ ในหลักร้อย เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ 5 เลยนะคะ 5 อะไรคะ 5 1 นะคะ 5 1 เป็น 5 ค่ะ ใส่ 1 ที่ผลลัพธ์ค่ะ ใส่ 1 ที่ผลลัพธ์ในหลักร้อยนะคะ7ลบ5ใช่ไหมคะ7ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 2 นะคะ ตัวสีแดงๆคือผลลบนะคะ ใส่ 2 ไว้ค่ะ ไว้ที่ หลัก 10 นะคะ ก็จะกลายเป็น 20 ใช่ไหมคะทีนี้ขั้นที่ 2 ค่ะ หาต่อในหลัก 10 ค่ะ คือ 20 ใช่ไหมคะ หารด้วย 5 เราก็ไปหาว่า 5 คูณกับจำนวนใดแล้วได้ 20 ค่ะ เจอแล้วนะคะ5คูณ4นั่นเองค่ะ ใส่ 4 ค่ะ ที่ผลลัพธ์ในหลัก 10 นะคะ5คูณ4เท่ากับ 20 พอดีเลยใช่ไหมคะ ก็คือลบกันได้ 0 นะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีสีแดงๆนะคะ เพราะว่ามันผลลบคือ 0 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หลักหน่วยก็คือ 8 ใช่ไหมคะ เราก็หาว่า 5 คูณจำนวนใดได้ 8 นั่นเองค่ะ5คูณจำนวนใดได้ 8 คะไม่มีนะคะ เราก็จะได้ 5 1 นะคะ 5 1 ค่ะ เราก็ใส่ 1 ที่หลักหน่วยนะคะ 5 1 เป็น 5 ค่ะ 8 ค่ะ คือตัวตั้งลบ 5 นะคะ ก็เหลือ 3 ค่ะ เศษก็คือ 3 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 708 หารด้วย 5 เท่ากับ 141 เศษ 3 นั่นเองค่ะ คุณต่ายจะแสดงวิธีทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สัก 2 ตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ 4,263 หาร 2 ค่ะ เครื่องหมายหารสั้นนะคะ ตั้งด้วย 4,263 หารด้วย 2 ค่ะ ดูสูตรคูณแม่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แม่ 2 นั่นเอง 2 คูณกับจำนวนใดได้ 4 ค่ะ เจอแล้วนะคะ ก็คือ 2 2 นั่นเองค่ะ ใส่ 2 ที่ผลลัพธ์ในหลักพันนะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น ต่อไปค่ะ ลบกันได้ 0 นะคะ แล้วก็ไม่มีตัวห้อยนะคะ ก็คือต่อไปหาในหลักร้อยค่ะ 2 คูณจำนวนใดได้ 2 ค่ะ 2 1 นั่นเองนะคะ ใส่ 1 ที่หลักร้อยค่ะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ ต่อไปหาในหลัก10ค่ะ60นะคะหารด้วย2 2คูณจำนวนใดได้6เจอแล้วนะคะ2 3นั่นเองค่ะ2 3เป็น6ค่ะลบกันเหลือ0พอดีนะคะต่อไปค่ะหาในหลักหน่วยนะคะ3หารด้วย2ค่ะ2คูณจำนวนใดได้3ค่ะ2 1นั่นเองนะคะ2 1เป็น2ค่ะ3คือตัวตั้งนะคะลบด้วย2ก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือเศษอยู่1นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ200อีก2,131เศษ1ค่ะต่อไปข้อ3ค่ะ3,648ตั้งหารด้วย5ค่ะ เราก็ดูนะคะตัวตั้งเป็นยังไงกว่าตัวหารคะตัวตั้งน้อยกว่าใช่ไหมคะเราก็ดู5คูณจำนวนใดได้3ใช่ไหมคะ50นั่นเองนะคะ50นะคะ50ได้0ค่ะลบกันเหลือ3ค่ะเราก็ใส่3ไว้ที่หลักร้อยค่ะกลายเป็น36นะคะหาต่อค่ะ5คูณจำนวนใดได้36ค่ะ คูณแม่5นะคะ เจอแล้วนะคะ57นั่นเองค่ะ57 35ค่ะ36ลบ35เหลือเท่าไหร่คะเหลือ1นะคะใส่1ไว้ข้างหลัก10นะคะก็จะกลายเป็น14นะคะหาต่อค่ะ5คูณจำนวนใดได้14ค่ะ ไม่มีนะคะเอาใกล้เคียงก็คือ52นั่นเองนะคะ52เป็น10ค่ะ14ลบ10เหลือ4นั่นเองค่ะก็ใส่4ไปที่หลักหน่วยนะคะก็กลายเป็น48นั่นเองนะคะ5คูณจำนวนใดได้48ค่ะ ไม่มีนะคะเอาใกล้เคียงแล้วก็อย่าเกิน48ก็คือ59นะคะ59 45ค่ะ45นะคะ48ลบด้วย45เหลือเท่าไหร่คะ45 46 47 48ค่ะเศษ3นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้ตอบ729เศษ3ค่ะ ครูยกตัวอย่างให้ดู2ข้อนะคะ หน้าต่อไปค่ะ หาผลหารและเศษโดยการหารสั้นค่ะ ตัวอย่างค่ะ581หาร9เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ตั้งเลยค่ะวิธีทำนะคะ581ตั้งนะคะในเครื่องหมายหารสั้นนะคะ นักเรียนดูนะคะ9อะไรได้5ใช่ไหมคะ9คูณกับจำนวนใดได้5ในที่นี้ก็คือ9อะไรคะ90นั่นเองนะคะเพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าใช่ไหมคะ90ได้0ค่ะลบกันเหลือ5ค่ะใส่5ไว้ตรงนี้นะคะ ตรงหลัก10นะคะก็กลายเป็น58ค่ะหาต่อว่า9คูณจำนวนใดได้58ค่ะ ไม่มีนะคะเอาใกล้เคียงค่ะก็คือ9 6 54ใช่ไหมคะเขาก็ใส่6ที่ผลลัพธ์ในหลัก10นะคะ9 6 54ค่ะ58ลบ54โดยวิธีการนับต่อค่ะ54แล้วก็ 55 56 57 58 ค่ะ ได้ 4 ค่ะ ใส่ 4 ไว้ที่หลักหน่วยค่ะ กลายเป็น 41 ค่ะ 9 คูณจำนวนใดได้ 41 คะไม่มีค่ะ เอาใกล้เคียง 41 แต่อย่าเกินนะคะ ก็คืออะไรคะ 9 4 36 นั่นเองค่ะ ใส่ 4 ในผลลัพธ์ที่หลักหน่วยนะคะ เศษอะไรคะ 36 นับไปให้ถึง 41 ค่ะ 36 แล้วก็ 37 38 39 40 41 เศษ 5 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 581 หาร 9 เท่ากับ 64 เศษ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 5,600 หารด้วย 3 ค่ะ 5,600 ตั้งนะคะ ในเครื่องหมายหารสั้นค่ะ หารด้วย 3 ค่ะ อันดับแรกเลยดูสูตรคูณแม่ 3 ค่ะ 3 คูณจำนวนใดได้ 5 คะไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ3คูณ1นั่นเองค่ะ3คูณ1เป็น3นะคะ5ลบ3เหลือ2ค่ะ ใส่2ที่หลักร้อยค่ะ กลายเป็น26นะคะ3คูณจำนวนใดได้26คะ ไม่มีเอาใกล้เคียงแต่อย่าเกินค่ะ ก็จะเป็น38นั่นเองนะคะ38 24ค่ะ26ลบ24เหลือเท่าไหร่คะเหลือ2นั่นเองนะคะ ใส่2ในหลัก10ค่ะ กลายเป็น20ค่ะ3คูณจำนวนใดได้20คะ ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ36ค่ะ36 18ค่ะ20ลบ18เหลือเท่าไหร่คะเหลือ2นั่นเองนะคะ ใส่2ที่หลักหน่วยค่ะ กลายเป็น20หาต่อค่ะ3คูณจำนวนใดได้20เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ3 6 18นั่นเองค่ะ18นะคะ นับต่อไปให้ถึง20ค่ะ18แล้วก็19 20นะคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบ 1,866 เศษ2ค่ะ ครูต่ายจะแสดงวิธีทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อ1ค่ะ 4,060 หารด้วย3เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็แสดงวิธีทำนะคะ โดยการหารสั้นค่ะ 4,060 ตั้ง หารด้วย3ค่ะ อันดับแรกเลยเราไปดูสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่3นั่นเองค่ะ3คูณจำนวนใดได้4ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ3 1เป็น3นั่นเองค่ะ4ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ1ค่ะ เราก็ใส่1ที่หลักร้อยกลายเป็น10นะคะ3คูณจำนวนใดได้10คะ3 3เป็น9นะคะ3 3เป็น9ใส่3ที่หลักร้อยค่ะ ที่ผลลัพธ์นะคะ9 10ลบ9ค่ะ เหลือ1ค่ะ เราก็ใส่1ไว้ตรงที่หลัก10กลายเป็น16ค่ะ3คูณจำนวนใดได้16คะ ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ 35 นั่นเองค่ะ 3 5 15 ค่ะ 16 ลบ 15 เหลือ 1 ค่ะ เราใส่ 1 ที่หลักหน่วยกลายเป็น 10 นะคะ หาต่อค่ะ 3 คูณจำนวนใดได้ 10 ไม่มีนะคะ ใกล้เคียงก็คือ 3 3 นั่นเองค่ะ 3 3 เป็น 9 ค่ะ 10 ลบ 9 เหลือ 1 ค่ะ แสดงว่าเศษ 1 นะคะ ข้อนี้ตอบ 1,353 เศษ 1 นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ข้อ 3 ค่ะ 7,509 หารด้วย 9 ค่ะ วิธีทำก็ตั้งหารเลยค่ะ 7,509 หาร 9 ค่ะ 9 คูณจำนวนใดได้ 7ไม่มีนะคะ ก็เป็นอะไรคะ เพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าต้องเป็น 0 ค่ะ 9 0 ได้ 0 นะคะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 ค่ะ ใส่ 7 ที่หลักร้อยกลายเป็น 75 นะคะ 9 คูณจำนวนใดได้ 75 ค่ะ ไล่ลงไปเลย ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ 9 8 72 นั่นเองค่ะ 9 8 72 75 ลบ 72 ค่ะ นับต่อจาก 72 ไปให้ถึง 75 ค่ะ 72 73 74 75 นะคะ เหลือ 3 ค่ะ ใส่ 3 ที่หลัก 10 ค่ะ กลายเป็น 30 9 คูณจำนวนใดได้ 30 คะ ไม่มีค่ะ ใกล้เคียงแต่อย่าเกิน 30 ก็คือ 9 3 27 นั่นเองค่ะ 30 ลบ 27 ค่ะ วิธีการก็คือนับต่อจาก 27 ไปให้ถึงตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือ 30 ใช่ไหมคะ 27 28 29 30 ค่ะ ได้ 3 นะคะ ที่ใส่ 3 ที่หลักหน่วยค่ะ กลายเป็น 39 ค่ะ 9 คูณจำนวนใดได้ 39 ค่ะ ไม่มีค่ะ เอาใกล้เคียงก็คือ 9 4 36 นั่นเองค่ะ 9 4 36 39 ลบ 36 ค่ะ นับต่อจาก 36 ไปให้ถึง 39 ค่ะ 36 37 38 39 นะคะ ได้ 3 แสดงว่าเศษ 3 นั่นเองค่ะ แสดงว่า 7,509 หาร 9 นะคะ เท่ากับ 834 เศษ 3 ค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ หาผลหารและเศษโดยการหารสั้นพร้อมตรวจคำตอบนะคะเอาเรามาทำกันเลยค่ะ ข้อ 1 3,684 ตั้งนะคะ หารด้วย 6 ค่ะ ดูสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ 6 นะคะ 6 คูณจำนวนใดได้ 3 มีไหมคะ ไม่มี เพราะว่า 3 มันเป็นยังไงคะ น้อยกว่าต้องเติมอะไรคะ เติม 0 ค่ะ 6 0 ได้ 0 ค่ะ 3 ลบ 0 เหลือ 3 นะคะ ก็ใส่ 3 ไว้ที่หลักร้อยค่ะ กลายเป็น 36 ค่ะ หรือง่ายๆเลย ถ้าตรงนี้นะคะ น้อยกว่าเราก็ดูที่ 2 หลักนะคะ เราดูที่ 2 หลัก แต่ในหนังสือเขาห้อยให้ใช่ไหมคะครูต่ายก็เลยต้องเขียนห้อยตามนะคะ ก็กลายเป็น 36 ค่ะ 6 คูณจำนวนใดได้ 36 ค่ะ ใช่แล้วค่ะ 6 6 36 นั่นเองค่ะ ใส่ 6 ที่ผลลัพธ์ในหลักร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ หลัก 10 ค่ะคือ 8 นะคะ 6 คูณจำนวนใดได้ 8 คะใช่แล้วค่ะ 6 1 เป็น 6 นั่นเองนะคะ 8 ลบ 6 เหลือ 2 ค่ะ ใส่ 2 ที่หลักหน่วยไว้กลายเป็น 24 ค่ะ 6 คูณจำนวนใดได้ 24 คะ เจอแล้วนะคะ 6 4 24 นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้ตอบ 614 ค่ะ และข้อ 2 ค่ะ 8,998 หารด้วย 7 ค่ะ 7 คูณจำนวนใดได้ 8 คะ7 1 นะคะ 7 1 เป็น 7 ลบกันเหลือ 1 ค่ะ ใส่ 1 ที่หลัก 10 กลายเป็น 19 นะคะ 7 คูณจำนวนใดได้ 19 ไม่มีเอาใกล้เคียงก็คือ 7 2 14 ค่ะ 19 ลบ 14 ค่ะ 14 15 16 17 18 19 ได้ 5 ค่ะ ใส่ 5 ที่หลัก 10 กลายเป็น 59 นะคะ 7 คูณจำนวนใดได้ 59 ค่ะไล่ลงมาเลยไม่มีเอาใกล้เคียงก็คือ 7 8 56 ค่ะ 59 ลบ 56 ได้เท่าไหร่คะ 56 57 58 59 ได้ 3 ค่ะ ใส่ 3 ห้อยที่หลักหน่วยนะคะ กลายเป็น 38 ค่ะ 7 คูณจำนวนใดได้ 38 คะ ไล่ลงมาเลยค่ะ ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ 35 ค่ะ 7 5 35 ใส่ 5 ที่ผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะคะ 38 ลบ 35 ค่ะ 35 36 37 38 แสดงว่าเศษ 3 นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ 8,998 หารด้วย 7 เท่ากับ 1,285 เศษ 3 นั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลักโดยการหารสั้น ใช้หลักการเดียวกับการหารยาวนะคะ โดยเริ่มจากหารในจำนวนในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับค่ะ เมื่อหารจำนวนในหลักใด ให้เขียนเลขโดดที่เป็นผลหารในหลักนั้นค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 31 ถึงหน้า 32 มาส่งคุณครูค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ